สวัสดีค่ะยาตาจาก Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้ย่าจะพาไปชมผักหวานป่าที่แตกขึ้นมาจากรากที่เคยเอาให้ชม อันนี้คือต้นที่เขาแตกนะคะ ที่เขาแตก ต้นขึ้นมาจากรากนะ สำหรับต้นนี้ย่าปลูกมาก็ประมาณ 20 ปีแล้วนะคะ เนี่ย ลำต้นเขาก็กำลังแตกนะ เพราะว่าลำต้นขยายนะต้นเล็กๆที่เห็นข้างๆนี่ก็แตกขึ้นมาจากรากเหมือนกันนะคะ อันนี้ย่าจะปลูกไว้ที่โพนปวก ทีนี้ปวกเขาตายนะ แล้วดินเขาก็จะยุบลงนะ ต้นเขาก็จะเอียงนะ ย่าก็เลยต้องเอาดินมาถมเรื่อยๆนะ รากบางรากก็จะขาดไปนะ อันนี้คือเหตุผลที่เขาต้องแตกต้นใหม่ขึ้นมาตามรากนะ ผักหวานป่านี่ถ้าหากว่ารากไม่ขาดเขาก็จะไม่แตกนะคะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ เนี่ยที่รากเขาขาด รากใหญ่มากนะคะ สักประมาณเกือบจะเท่านิ้วก้อยนี่รากของเขานะคะเนี่ยก็นานเหมือนกันกว่าจะแตกออกมานะ อันนี้ก็ได้เกือบปีแล้วนะคะเนี่ย ตอนหลังมาเขาก็เลยแตกต้นข้างๆขึ้นมาอีกต้นหนึ่งก็เลยกลายเป็น2ต้นนะคะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆเขาแตกขึ้นมาตอนแรกนี่จะเป็นกิ่งกระโดงขึ้นมาเลย เขาก็เลยมีกิ่งแขนงหลายกิ่งนะคะ เนี่ยมีกิ่งแขนงเยอะเลยนะพอขึ้นมาได้ระยะหนึ่งเขาก็ชะงักนะ อันนี้หญ้าไม่ได้เติบกิ่งกระโดงนะ กิ่งกระโดงเขาหยุดเติบโตเองนะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่แตกขึ้นมาทีหลังนะ ห่างกันเป็น2เดือน3เดือนเลยนะ เขาก็เลยแตกต้นใหม่ขึ้นมาอีก ก็แสดงว่ารากของเขาขาดนะคะ ส่วนต้นนี้นะ แตกพ้นดินขึ้นมาเนี่ยจะเป็นกิ่งกระโดงเลยนะ พอได้ระยะหนึ่งแล้วก็มีแมงมากัดที่ยอดกระโดงของเขานะเขาก็เลยหยุดที่จะสูงนะ แต่ว่าก็มาสร้างกิ่งด้านข้างนะคะ ต้นนี้นี่เป็นต้นที่3นะคะ เป็นต้นที่แตกออกมารองจากต้นเมื่อกี้นี้นะคะ เนี่ยเราไปดูลำต้นเขาใกล้ๆนะ เนี่ย คือเขาโผล่ดินขึ้นมาก็เป็นยอดกระโดงเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาก็เลยจะมีกิ่งข้างเยอะนะ อันนี้นี่ก็เยอะพอสมควรนะคะ แต่ลักษณะต้นของเขาก็มีแนวโน้มที่จะโตต่อไป เพียงแต่ว่ากิ่งกระโดงกิ่งแรกของเขานั้นมันขาดไปแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นหนึ่งนะคะ พ้นขึ้นมาก็คือเป็นกิ่งกระโดงเลย พอขึ้นมาไม่มีอะไรกัดนะคะ แต่เขาจะหยุดเองเลย ก็จะมีกิ่งแข็งอยู่ประมาณ5กิ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็พักนะ พักที่จะแตกยอดแล้วนะคะ เนี่ยสำหรับกิ่งนี้นะ ย่าก็เอามาให้ชมกันนะคะ เท่าที่ย่าสังเกตนะคะผักหวานป่าที่จะแตกต้นขึ้นมาจากรากนี่ ก็ต่อเมื่อรากของเขาขาดออกจากลำต้นก่อนนะคะส่วนที่ขาดออกจากลำต้นนั่นแหละคือรากที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นต้นของผักหวานป่าต้นใหม่ส่วนรากที่ติดอยู่กับต้นก็จะขยายรากออกไปเรื่อยๆนะคะจะไม่แตกเป็นต้นขึ้นมานะอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ย่าสังเกตและขนาดของต้นก็ต้องขึ้นอยู่กับขนาดของรากด้วยนะคะหรือว่าตามบริเวณที่รากไปนะถ้ารากสมบูรณ์ต้นก็จะมีขนาดใหญ่นะถ้ารากเล็กๆนะไม่สมบูรณ์ต้นก็จะมีขนาดเล็กไปด้วยนะอันนี้ย่าสังเกตจากที่มันแตกขึ้นมาย่าก็จะมีต้นนี้ต้นเดียวนะคะที่แตกออกมานะวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่มาชมในช่องของย่านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ